สวัสดีครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่สุดท้ายแล้วที่สำหรับมอเตอร์โชว์เนาะ ผมมาอยู่ที่บูธของ Yamaha นะฮะเป็นบูธปิดท้ายเลยนะฮะของวันนี้ ก็เหนื่อยแล้วเดินมาโอ้โหน่าจะเป็นเป็นหลายสิบโลวันนี้นะฮะ Yamaha ของเรานะตอนนี้ก็มี โมเดลออกมาใหม่ น่าจะเป็น อาร์ สิบห้า ใช่ไหม อาร์ สิบห้า เอ็ม ที เอ็ม ที สิบห้า หรือเปล่านะฮะ แล้วก็มี รถเล็กฮะแต่ส่วนรถใหญ่ก็ไม่ได้มีตัวที่ออกมาใหม่น่าจะเป็นตัว ทีแม็กหรือเปล่าที่ออกมาใหม่นี่เป็นสีใหม่ของปีนี้นะเป็นเทาลมโมเหมือนรถผมเลยนะ เป็น ทีแม็ก นะเป็นตัวนี้ แล้วก็ มี Yamaha เป็นโบ๊ทเป็นแบบเป็นแนวสไตล์คลาสสิกนะฮะ เป็นโบ๊ทนะ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ากี่ซีซีสี่ร้อยหรือเปล่า อืมของ Yamaha อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ ไปดู อาร์ วัน เนี่ยไปดู อาร์ วัน นี่นี่คือตัวแข่งนะเป็นตัวแข่งเบอร์ยี่สิบสี่นะไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยดูบ้างหรือเปล่านะ เนี่ยว่าเป็นรถของใครนะ อืม สวยเลยทีเดียว อาร์ วัน อาร์ วัน ก็คือ อาร์ วัน นะ นะ ค่อนข้างที่จะแบบแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะเขาจะมีเหลี่ยมมีสันมีสัดส่วนที่เป็นแบบ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ไฟท้ายที่เป็นแบบไฟเดี่ยวตัวนี้นะ โช้คหลัง Öhlins นะ นี่เป็นล้อสลิด นี่เป็นตัวแข่งนะเป็นตัวแข่ง นะ เออ ตัวแข่ง นี่เป็นเทเนเล่นะเทเนเล่เก้าร้อยนะตัวนู้นนะ เทเนเล่เจ็ดร้อยอ่า อืม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววันนี้พูดมาทั้งวันแล้วเหนื่อยแล้วทั้งเดินทั้งเดินทั้ง อ่า พูดไปเรื่อยพูดคนเดียวนะแล้วก็วันนี้มีปัญหามีอุบัติเหตุ ในเกี่ยวกับอ่าเพื่อนที่มาร่วมทริปวันนี้ก็คือแบบ อาร์ตนะอาร์ตก็รถมีปัญหานะ ตัวนี้ X-Max นะ X-Max ตัวที่ อืม เนี่ย ก็โดยรวมๆแล้วก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็น อาร์ เซเว่น หรือเปล่า นี่ อาร์ เซเว่น เดี๋ยวเราดูก่อนก่อนก่อนที่จะ ลากันไปแล้วเรามาดูรอบๆของ อาร์ เซเว่น นะ ก็เป็น โมเดลใหม่นะแถวแถวศรีสะเกษนี่ยังไม่มีวิ่งนะตรงนี้ เป็นโมเดลใหม่ นะ อืม สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะเสียดายนะผมเป็นคนที่ชอบรถสี่สูบไม่ได้ชอบรถสองสูบนะ แต่ก็อย่างว่านะ ยามาฮ่าคือยามาฮ่าฮะแต่ส่วนความคมของมัน มีให้เห็นอยู่แล้วนะฮะ ใครที่ชื่นชอบ ยามาฮ่านะฮะน่าจะเป็นสาวกยามาฮ่าตัวนี้น่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะ กับไฟหน้าเดี่ยวตรงนี้นะ โอเค วันนี้นิดเล็กน้อยๆสำหรับบูธยามาฮ่านะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเยอะแล้ววันนี้ <laughs> พูดหลายเลยทีแล้ววันนี้ก็น่าจะ เดินทางกลับกันแล้วนะ ก็เพราะว่า อาร์ตนะฮะอาร์ตก็รถตอนนี้ลูกปืนแตกนะฮะก็ แล้วก็เข้างานไม่ได้เพราะว่า เนื่องจากว่า ก็คือฉีดวัคซีนยังไม่ครบเนาะ ก็ขอย้ำนะว่าใครที่จะมาเที่ยวงาน MotorExpo เนี่ย จากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองนี้นะฮะธันวาคม นะฮะหกสิบสี่เนี่ยนะฮะคนที่มาเที่ยวงานมาเยี่ยมชมงาน MotorExpo ในปีปีนี้นะฮะขอย้ำว่าต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มก่อนนะฮะ ถึงจะเข้างานได้นะฮะไม่งั้นก็จะมาเสียเที่ยวนะฮะส่วนบัตรก็ผมแนะนำไปใน อี พี แรกๆแล้วว่าเออสามารถขอบัตรได้จากไหนนะไม่ต้องมาซื้อหน้างานหน้างานก็ร้อยหนึ่งมาซื้อนะ ก็เรามีทางหลีกเลี่ยงได้ก็โอเคร้อยหนึ่งประหยัดได้เนาะโอเควันนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆออกมานะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ